สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์ทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะครับ ตรงเข้ามาสู่ซอยเจอไปเลยครับ บริษัทใหญ่ๆของบริษัทเพชรยนต์ของเรา วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวรถนี่เลย รถตระกูล Eco Car นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ เป็นรุ่นนิสสันนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อนิสสัน แล้วก็เป็นรุ่น Nissan March ตัว 1.2S เกียร์ธรรมดาปี 2018 นะครับคันนี้ คันนี้เลยเป็นภายนอกเป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยรถสีเดิมรอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนโคมไฟหน้ามานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก RPF1 ขอบ 15 นะครับ พร้อมกับยางใหม่ปี 2019 ดอกยางแน่น ๆ เลยนะครับสำหรับคันนี้ รอบคันแล้วก็เป็นทรงรถแฮชแบ็ก5 ประตูนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ แล้วก็ตัวฝากระโปรงหลังเปิดเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่อนข้าง เยอะมากนะครับสำหรับคันนี้ ล้อแม็กทั้ง 4 ล้อเป็นยางใหม่ปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านในครับผมนะครับของ Nissan March ตัว 1.2S ตัวนี้นะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเลยนะครับสำหรับนิสสันคันนี้ แล้วก็ตัวนี้เลยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 5 สปีดนะครับสายซิ่งไม่ควรพลาดครับสำหรับ Nissan March คันนี้ ก็มาพร้อมกับวิทยุ AM FM AUX USB นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่แผ่น CD DVD ได้นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ รถปี 2018 ราคานะครับอยู่ที่ 220,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ออกรถก็แค่1,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับห้องเครื่องยนต์ของ Nissan March เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนี้นะครับห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยนะครับสภาพห้องเครื่องเนี่ยรอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอยซีลจากเครื่องยนต์นะครับยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงาน แล้วก็รถไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเลี่ยมสูญหายชำรุดนะครับสำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับแล้วก็ตามอกจากโรงงาน ก็ยังติดอยู่ที่ฝากระโปรงรถนะครับ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับสำหรับคันนี้และได้รถปีใหม่ด้วยปี 2018 เลขไมล์วิ่งเพียง 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับครับเป็นไงกันบ้างครับ ผมพาชม Nissan March ตัว 1.2 เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีปี 2018 ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 220,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนค่างวดเนี่ยเบามาก อยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถออกรถด้วยงบ 1,000 บาทก็ออกได้นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอประมาณนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเป็นโนด้วยนะคะ บ๊ายบาย